อันนี้มาต่อ
ก็เอาแบบผิดใช่ออก เอาแบบ
เอาเลยครับ
เพลงหยังอ่ะ
เพลงหยังก็ได้ครับ ขอสักท่อนเนี่ย
เพลงหยังดีวะ
แล้วก็ผ่านไป
เอาสิก่อนที่จะฟังผู้แรกครับฟังผู้สุดท้ายก่อน
เอาผู้สุดท้ายก็ได้
คือย้อนงานกันแท็กซี่แล้วเนอะ
โอ้ยทั่วโลกเลยดิ ร้องเลยร้องเลย
คุยอะไรกันนะคะเมื่อกี้
เพลงอะไรก็ได้ครับลองมาเลย
สักหนึ่งท่อนค่ะ
สักหนึ่งท่อนอ่ะโอเค
random random มา random
เอายิงๆอ่ะอะไรครับ
น้ำตาล้นน้ำตาล้นเหมือนเพื่อนน้ำเปล่า
เพลงที่เอามาออดิชั่นสาวน้ำพองห้องไห้ไปเลยเข้ามาตอนน้ำพอง
เออเอา
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแข็งตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี
โอเค สาวน้ำพองนะครับน้องหญิง
อันนี้ได้ค่ะ
19 ปี
มาจาก
ต่อไป
น้องยิง
เอื่อย เอื่อยอีหยังเกาะ ครูไก่ อ่ะครูไก่โชว์สักหนึ่งบทเพลงสิครับ
ฝันไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้งทา อย่ารอวาสนาบองอมือเข่าเบามองเข่าให้นางมอง ข้างใจนั้นแม่นน้อง หัวแม่นพี่ ที่เคียงควัน หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย
บ้านอยู่นี่ปะตีไปแรงไปกินเขาวน้ำในเด้อไอ้เด้อ คอยไปกินเขาวน้ำในอ่ะคนต่อไปนะพี่ใหญ่ของเรา
เพิ่นขึ้นเลยดีกว่า
ไอ้เพิ่นขึ้นเวที
ให้เพิ่นขึ้นเลย
เออเอา
มางาม
เลยประกาศทายด้วย
มานอนนา น้ำอายบอ ละอายสิยกขันคอ แต่งเอานวลน้องลา ยกพาน้องมาอยู่นะ
สัญญาณเมมเต็ม
เขาเจ้ามองเขาอยู่ เราคือขึ้นเวทีหมดแล้วนะคะเพราะเขาก็ยังสัมผัสอยู่
อ๋อพอดีผมกินให้ผู้ให้ครับ
เป็นเพิ่นเป็นตลกนะครับคนนี้เพิ่นเป็นนักร้องครับ ไปขึ้นเวที
เป็นนักร้อง
ขึ้นเวทีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆขึ้นก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ใหม่ เอาที่เธอสบาย
อันนี้ว่าอยากสัมภาษณ์ในนี้ ชีเด็ดเออพี่เอกพัดลมหนูอยู่ไหน พัดลมหนูอยู่ไหน
ฉันไม่ได้ใส่เด้อคือฉันว่าน่ะ
เอาแล้วฉันถ่ายคลิปที่สองแล้วแหม
เจ้ารู้สึกจะได้
สุดยอดทุกคนเลย
พูดรอเนาะเออโดยเฉพาะน้องเอกนี่รอรอเนาะ
เล่าแสงเขาก็เห็นนี่อย่าง
ถ่ายได้ไหมถ่ายให้มันครบ8 นาทีอ่ะยืนอยู่ซื่อแล้วว่าเห็นอย่าง เยอะมาก เราจะมาพูดพร้อมหนูทำไม
วงเฮากับเต็มมายาได้หลาย
ผู้หญิง แล้วมันเห็นอย่างโอ้เซ็ตกล้องเนี่ย
มันบ่เห็น
กล้องฉันยังชัดกว่าของเจ้าอีกฉันเบิ่ง
ถ่ายมาจนจบแล้ว มากะสิมาเสร็จ
ไม่กี่นาทีแล้ว
นอนมา8แล้ว สีมันเฟดเพราะว่า
ฉันต่อคลิปที่2แล้วเนี่ย
เพราะว่า
มื่อนี้ทายจะคลิปเหรอ
นะคะ
ป้าทายเป็นยัง
ห้า ก่อนนะคะกับบรรยากาศการซ้อมวันนี้ขอบคุณหลายๆที่เขามากดไลค์กดแชร์
แป๊บนึง แม่นไอมีพันยากะมาหาน้องได้บ่ตีอายดอกแน่
เป็นนิวเจนมือหนึ่งอ่ะทำไงดี
ได้จากแล้ว
เขาอยากมีโมเมนต์แบบคุณคนมาถ่ายได้หลายเนี่ยเขาอยากเป็นเมียมือหนึ่ง
บ่เอาละข่อย
นี่คุณหนังตาดี
อยากอาย
แต่ว่าพี่คน
ถึงข่อยจะเป็นนิวเจนเก่าแต่ฉันก็สวย มากที่สุด
หญิงก็สวยสาวจากน้ำ
ใช่งามงาม
คู่ไก่ใช่ไหม
ใช่
ผู้ใด
พี่โอมปะแต่หลายหลายค่ะพวกนั้น
คนเยอะเนาะ
เยอะมากเว้ยปีนี้ชุดเสื้อเขาแจกคนละสีกับปีก่อน ตลอดไป ก็สวย
ครับผมคลิปนี้จะได้กับฝากติดตามนะครับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมฝากคอมเมนต์กดกำลังใจนะครับผมติดตามหลายเด้อขอบพระเบิร์ขอบพระเบิร์ครับผมบายบาย
ฉันต่อคลิปที่2แล้วฉันยังไม่อันนี้เลยบ๊ายบายจ้ะไปไหนต่อจ้ะสาว
กลับห้องสิคะ
กลับห้องด้วยเหรอเนี่ย
ใครจะไม่กลับห้องเนาะเขามีห้อง
พี่เอกฉันกลับห้องก่อนนะ เออเดี๋ยวหนูจะกลับห้องก่อนนะคะ ไปเก็บของเอาของไปเก็บแล้วก็สิอัพคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูนะคะหนูไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงที่มานะแจกน้ำเพราะว่าเม้มเต็มว่าซีลบอหย่างออกเบิดก็จนเขาแจกน้ำแล้วแล้วเว้ย
สวยอยู่เด้เบิ่งจังหนึ่งสวย
โอ้โห
สีเขียวบ่สุด
สวยไปหาห้องกลับห้องกัน
เขียวมิ้นไหมเขียวมิ้นเขียวขี้มาเขียวขี้มาสวยกว่าเขียว
มันควงสาสิเฮ็ดจังได้เธอต้องอย่างน้อแม่ค่ะ วันที่ 8 นี่ ต้องหันหน้าเขามาหาเจ้าของก่อน เพราะว่าเผื่อห้องรกนะคะ เพราะว่าของพี่เขาอีกหลายอย่างเติบ บ่ติอ้ายดอกแน่นอน เออ และทั้งหัวใจอยากเอาค้อนฆ่าเมียพี่ให้ถึงตาย จักสิเฮ็ดจั่งใด ร้องได้ปะ เฮ้อ ถึงห้องแล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อยจัง วันนี้ก็คือบ่ได้พักค่ะ เนี่ยสิบอกว่าที่บ่ได้พักย้อนว่า ตอนเขาซ้อมดนตรีแม่น เอ้ย เขาซ้อมรำเสร็จแม่นบ่ แล้วบัดนี้ มันต้องเรียนไหวอยู่ เออ เขาซ้อมดนตรีแล้วแม่นบ่คะ แล้วก็ เอ้ย ซ้อมรำแล้ว แล้วก็บัดนี้มาซ้อมรำแล้วออกมาห้อง ประมาณบ่าย 3 นะคะ แล้วก็หนูก็ไปซ้อมดนตรี ไปร้องเพลงกับดนตรีกับนักดนตรีนะคะ ต่ออีก ฮอด 4 โมงพอดี พักอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ <laughs> เพราะว่าก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ม่วนจอยสุดๆ ตอนนี้ส่วนท่าของแดนเซอร์นะคะ ก็ถือว่า โอเคหลายค่ะ ก็คือเหลือแต่แกะท่าใหม่เพิ่ม ตอนนี้ของผู้หญิงคือเป๊ะมากๆ ของผู้ชายก็คือเป๊ะอยู่ แต่หากก็ยังบ่ได้ทำผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงเขาก็ซื้อหญิงสตรองเนาะ เออ หยอกนะคะ <laughs> แล้วก็กิ่งมันคนละแบบนะคะ ตอนนี้ แต่ตอนนี้แดนเซอร์หญิงก็คือหลายมาก หลายกว่าผู้ชายอีก ครึ่งต่อครึ่ง แต่มื้อนี้เป็นมีศิลปินนิวเจนนะคะ มาเพิ่มอีกเป็นพี่ๆ มาเพิ่มอีกห้าคนนะคะ ความจริงนิวเจนคือต้องเต้นหมด เขาคือจับมาเต้นกันหมดเลย ก็มื้อนี้ก็ถือว่าหลายเลยค่ะผู้ชายนะคะพ่อแม่ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูจะขออนุญาตปิดคลิปด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมหลายๆ ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย